เรื่องของการหนีการลงทุน มันก็มีนะครับคือลงทุนก็อยากจะไปลงทุนไอ้ไม่อยากลงทุนก็ก็ก็ไม่อยากลงทุนก็มีนะครับ ขณะนี้มหาเศรษฐีในจีนแผ่นดินใหญ่ตัดสินใจไปลงทุนต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นและรวดเร็วกว่าที่ผ่านมาเพราะไม่ไว้ใจกับความไม่แน่นอนและไม่ชัดเจนของเศรษฐกิจประเทศตัวเองจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ตอนนี้นี่นะครับกระแสข่าวที่บอกว่าคนมีเงินถุงเงินถังระดับมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสัญชาติจีนที่ใช้ชีวิตอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่มาเป็นเวลานานแล้วก็ได้อานิสงส์จากการเปิดประเทศด้วยนโยบายไม่สนหรอกครับจะเป็นแมวสีอะไรขอให้มันจับหนูได้ตั้งแต่สมัยเติ้งเสี่ยวผิงแล้วก็ทำให้จีนก็กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านของเศรษฐกิจในอันดับสองของโลกคือมีขนาดใหญ่อันดับสองของโลกขึ้นมาแล้วนี่นะครับแล้วก็กลายเป็นเครื่องจักรนอกเหนือจากกระตุ้นภายในประเทศแล้วยังกระตุ้นไปทั่วโลกอีกไม่ว่าจะเป็นทัวร์ท่องเที่ยวอู้สารพัดสารเพคนจีนก็รวยขึ้นเยอะมากๆนะครับจนกระทั่งเป็นเจ้าเข้าเจ้าของธุรกิจแล้วก็ใช้เงินสายปงสายเปย์อะไรกันแบบเป็นว่าเล่นนะฮะแต่ว่าตอนนี้กระแสที่เกิดขึ้นก็คือมหาเศรษฐีในจีนเนี่ยนะครับสนใจที่จะออกไปลงทุนในต่างประเทศ จริงๆเขาเขาสนใจมาก่อนหน้านี้แหละแต่ว่ามีความสนใจต่อเนื่องแล้วเผอิญว่าอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ซาไปพักหนึ่งเพราะไม่สามารถจะเดินทางออกนอกประเทศได้ถูกไหมฮะทีนี้พอเริ่มที่จะแบบว่ามีการผ่อนคลายอย่างตอนนี้โอ้โหกำลังผ่อนคลายกันอีลุงตุงนางในจีนเลยแต่ปรากฏว่าผลจากการผ่อนคลายตอนนี้เนี่ยนะครับ จีนเมืองใหญ่ๆนี่ก็เมืองร้างเลยนะเซี่ยงไฮ้อย่างเงี้ยปักกิ่งอย่างเงี้ยโอ้โหเลทติดเนี่ยพุ่งเลทตายตอนนี้ก็กำลังทยอยมา ยูกยาเองก็หาไม่ได้นี่ล่าสุดในสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าชุดตรวจ เอ ที เค หรือแม้แต่ยาต้านโควิดในไทยถูกซื้อส่งกลับไปจีนจนกระทั่งแทบจะหมดสต็อก แทบจะไม่เหลือผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่จีนเปิดประเทศ ให้ระวังเถอะครับวิกฤตเงินเฟ้อจะกลับมารอบใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะคงนึกไม่ยากใช่ไหมครับว่าด้วยตรรกะอะไรที่ทำให้เป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ด้วยเรื่องนี้ที่บอกว่าทำไมจะต้องกลับไปลงทุนข้างนอกอีกแล้วนะครับมีการรายงานกันออกมาแล้วครับว่ามหาเศรษฐีในประเทศจีนเนี่ยนะฮะกำลังศึกษาหาลู่ทางในการลงทุนในต่างประเทศรอบใหม่ทีนี้จะต่างจากอดีตแล้วนะฮะเนื่องเพราะอะไรทราบไหมครับ เศรษฐีจีนบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ความไม่แน่นอนความเสี่ยงตลอดจนสิ่งที่คาดการณ์ได้ยากลำบากในจีนเนี่ยมันเต็มไปหมดเลย และมีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งการมองไปในอนาคตข้างหน้าของอนาคตเศรษฐกิจของจีนจะไปในทิศทางไหนนะสองนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการเอาหรือไม่เอาโควิดอยู่หรือไม่อยู่ร่วมกับโควิดก็ไม่รู้จะจบยังไงจนถึงนาทีนี้นะครับไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนออกมาจากเบอร์หนึ่งของจีนคือสีจิ้นผิงแม้ว่ามันจะถูกส่งผ่านมาโดยมาตรการที่พยายามแบบว่าตอนนี้ใครติดโควิดในจีนก็อยู่บ้านได้นะหรือว่าไปทำงานตอนนี้ไม่ต้องแสดงผลตรวจทั้งที่คุณก็ติดโควิด คือ ระดับหลักการยังไม่ประกาศว่าตกลงเอาหรือไม่เอาโควิดแต่ว่าระดับทำงานเอาเริ่มมาในลักษณะแบบเหมือนผ่อนคลายนะฮะคนเป็นมหาเศรษฐีเองก็กังวลเรื่องนี้นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มทุนตรงนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าอยากจะออกไปลงทุนลงทุนเนี่ยรอบใหม่ในต่างประเทศเพราะว่าตอนนี้ความเสี่ยงที่เกิดภายในประเทศเช่นค้าขายก็ไม่ดีเจอนโยบายไม่อยู่ร่วมโควิด สิบเก้า ทุนต่างประเทศต่างชาติก็จะถอนการลงทุนหาที่ลงทุนใหม่เพราะว่าเขาก็รับไม่ได้กับการปิดปิดเปิดเปิดเพราะว่าล็อกดาวน์ก็ทำให้คนที่เป็นเศรษฐีซึ่งเป็นเจ้าเข้าเจ้าของโรงงานก็ต้องเจอกับสภาวะเรื่องของปิดโรงงานการค้าการขายก็สะดุดแล้วก็มีปัญหาความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาแถมในปีนี้นี่นะครับยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งหยวนเองก็ผันผวนสุดๆอีกเหมือนกันนะครับดังนั้นกลุ่มทุนจีนก็เลยตัดสินใจบอกว่าอยากจะออกไปอยู่ต่างประเทศอยากจะไปลงทุนต่างประเทศนะครับเออถ้าพูดถึงเรื่องทุนจีนเนี่ยนะถามท่านผู้ชมเลยนะฮะ ระหว่าง ทุนจีนที่แบบว่าบริสุทธิ์เลย นะกับทุนจีนที่แบบงงๆนะ อันไหนน่ากลัวกว่ากัน ถามท่านผู้ชมงั้นท่านผู้ชมตอบงี้นะฮะระหว่าง ทุนจีนแดงกับทุนจีนเทาอันไหนน่ากลัวกว่ากันส่งเลยครับ ใครคิดว่าทุนจีนแดงน่ากลัวกว่าก็พิมพ์ทุนจีนแดงใครคิดว่าทุนจีนเทาก็พิมพ์เทาเอาง่ายๆแค่นี้นะครับทุนจีนเทาก็หมายผมผมว่าทุกท่านทราบดีนะฮะกระแสข่าวของทุนจีนกลุ่มสีเทาในไทยที่เกิดขึ้นมาร่วมเดือนนี้เป็นยังไงนะครับงั้นคำถามมาอยู่นี้ครับระหว่างจีนแดงกับจีนเทาเนี่ยอันไหนน่ากลัวกว่ากันส่งเลยนะครับใครคิดว่าจีนแดงก็พิมพ์จีนแดงใครคิดว่าจีนเทาก็พิมพ์จีนเทาแล้วส่งมานะครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งนโยบายที่ทำให้ตอนนี้มหาเศรษฐีในจีนกลัว พูดไปแล้วจะงง คือสิ่งที่เป็นหนึ่งในนโยบายที่สีจิ้นผิงประกาศในวันรับตำแหน่งเข้าสู่วาระที่สามของการเป็นประธานาธิบดีของจีนแผ่นดินใหญ่และก็ประกาศกับคณะกรรมการเจ็ดคนในโปลิตบูโรหนึ่งในนั้นคืออะไรครับนโยบายความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน Common Prosperity คือมันฟังดูดีเลยครับหมายความว่าไม่มีเหลื่อมล้ำ ไม่กระจุกต้องกระจาย รวยมากน้อย เสมอตัวจนยากจนแลนแค้นต้องมีความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน ตอนนี้มหาเศรษฐีจีนตีโจทย์นี้ออกมาแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพอจีนมีนโยบายความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันซึ่งรัฐบาลเขาตั้งใจจะลดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนรวยในจีนนี่นะครับรวมถึงความไม่แน่นอนในนโยบายอื่นๆเนี่ยนะครับเลยทำให้ตอนนี้มหาเศรษฐีจีนบอกไม่เอาอ่ะขอไปลงทุนต่างประเทศ และยังมีอีกส่วนหนึ่งคิดที่จะออกต่างประเทศเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดประเทศแล้วไม่กลับมาที่ประเทศจีน ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ สัญญาณตรงนี้นี่นะฮะมันยังส่งไปต่อถึง Family Office หรือว่าสำนักงานครอบครัวที่ดูแลการลงทุนให้กับมหาเศรษฐีจีนตอนนี้ เริ่มมี action นะคือเริ่มไปเจรจาติดต่อกับบริษัทสัญชาติในต่างประเทศที่อยู่ในโลกตะวันตกว่าจะมีครอบครัวมหาเศรษฐีแซ่นี้แซ่นี้เนี่ยนะครับพร้อมที่จะเข้าไปถือหุ้นใน private equity หรือเป็นบริษัทเอกชนที่มีอนาคตดีแต่ยังไม่ได้เข้าตลาดหุ้น นี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่มานะครับดังนั้นถ้าเป็นในลักษณะเช่นนี้แล้วนี่นะครับทำให้ก่อนหน้านี้ที่มีกระแสออกมาบอกว่ามหาเศรษฐีจีนเริ่มตัดสินใจไปซื้อสินทรัพย์ในต่างประเทศมหาเศรษฐีจีนเริ่มตัดสินใจไปลงทุนในต่างประเทศมหาเศรษฐีจีนเริ่มตัดสินใจที่จะโยกย้ายสำมะโนครัวสัมภาระยอมที่จะไปเป็นประชาชนในต่างประเทศเนื่องด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นกับแผ่นดินจีนและก็นโยบายตรงนี้ที่ตามกันมาในปัจจุบันนะครับงั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับระหว่างจีนแดงกับจีนเทาอันไหนน่ากลัวกว่ากันส่งเลยครับท่านผู้ชมครับระหว่างจีนแดงกับจีนเทาอันไหนน่ากลัวกว่ากันใครคิดว่าจีนแดงน่ากลัวกว่าก็ส่งมาใครคิดว่าจีนเทาน่ากลัวกว่าก็ส่งมานะครับท่านผู้ชมครับเราจะได้คุยเรื่องนี้กันต่อนะฮะเพราะว่า มันเริ่มมีกระแสข่าวกับการวิเคราะห์โดยเฉพาะในวงการเศรษฐกิจโลกออกมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับว่ามหาเศรษฐีของจีนเนี่ยพร้อมจะออกนอกประเทศกันหมดละเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่เปิดประเทศแล้วพร้อมให้เขาจะออกไปได้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าก็ใช่ว่าคนที่เขาบริหารทางด้านการเมืองจีนก็จะไม่นึกถึงหรือเขาก็รู้นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ ตูมประเทศเปิดเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าจะมีคนจีนที่ไม่อยากอยู่ในเมืองจีนเนี่ย ไม่น้อยนะครับ และเป็นระดับที่มีกำลังซื้อสูงทั้งนั้นพร้อมบินพร้อมไปและไม่กลับนะฮะงั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าระหว่าง จีนแดงกับจีนเทาอันไหนน่ากลัวกว่ากันนะครับใครคิดว่าจีนแดงน่ากลัวกว่าก็พิมพ์จีนแดงครับใครคิดว่าจีนเทาน่ากลัวกว่าก็พิมพ์จีนเทาแล้วส่งมาเลยนะฮะที่คุยกับบัญชาตอนนี้กันเลยนะครับ